เราจะมา ทำการตัด กิ่งตอน ต้นทองหลางน้ำก้านแดงกันนะครับ อ่านี้ก็ถือว่า ราก กำลังสวยงามครับ รากกำลังสวยงามกำลังพร้อมปลูก ครับที่สวนโชคสมบูรณ์เกษตรอินทรีย์โพธาราม ราชบุรีนะครับวันนี้เราก็ จะตอนแล้วก็ส่งให้ คุณลูกค้านะครับ รากกำลังดีครับรากกำลังดี มีทางวัดหนองบัวลำพูนะครับสั่งมานะครับ ซึ่งทางวัดเขาก็ได้ทำการปลูกป่านะครับ แล้วก็สนใจปลูกทองหลางน้ำด้วยนะครับ หลวงพ่อท่าน รู้จักประโยชน์คุณค่าของทองหลางน้ำก้านแดงนะครับ ท่านเลยสั่งไปปลูกที่วัดซึ่งมีผู้บริจาคที่ถวายวัดจำนวนหกไร่นะครับ ท่านก็จะสร้างสวนป่านะครับ วันนี้ทางสวนโชคสมบูรณ์ก็คงจะอนุโมทนาสาธุและก็ร่วมถวายต้นไม้ทำบุญด้วยกันนะครับ กับท่านเจ้าอาวาสนะครับ หลวงพ่อ นะครับ วันนี้เราก็กลับมาจากสร้างสวนป่าที่จอมบึงนะครับ เราก็จะดำเนินการปลูกป่า นะครับ ซึ่งทองหลางน้ำก็จะมีลักษณะก้านแดงสวยงามมากครับ สีเนี่ยจะแดงเข้มเลยครับ ก้านแดงแล้วก็มีหนามใต้ใบนะครับ จะมีหนามใต้ใบ เราก็จะเห็นว่าเป็นพันธุ์ที่เป็นไปตาม คุณสมบัตินะครับ ที่จะทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงได้นะครับ วันนี้เราก็จะต้องตัดกันจำนวนหลายกิ่งนะครับเนื่องจากส่งไปหลายจังหวัด นะครับ ก็จะไปปลูกเป็นพืชพี่เลี้ยงนะครับ เป็นพืชบำรุงดินนะครับ เป็นพืชสำหรับ เกี่ยวกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับ เกี่ยวกับ การปรับอุณหภูมิลดโลกร้อนนะครับ ทุเรียน ครับที่ ช่วงแล้งก็จะตาย แต่ถ้ามีต้นทองหลางน้ำเขาก็จะ ช่วยในการ support ในเรื่องของความชื้นในเรื่องของอุณหภูมินะครับ แล้วก็เป็นพืช windbreak ได้ด้วยนะฮะซึ่งก็สรรพคุณนะครับ ที่รากเขา แข็งแรงมากนะครับ รากเขาขาวมากครับ จะเห็นว่ารากเขาแข็งแรงมาก เมื่อปลูกลงดินแล้วก็จะเกิดปมนะครับ ไรโซเบียม ก็จะปลดปล่อยธาตุไนโตรเจน ที่ตรึงจากอากาศนะครับ สู่พืชหลักของเราได้นะครับ สังเกตรากนะครับ สวยงามมาก นะครับ วันนี้เราก็จะทำการตัดอ่าจะมีต้นรุ่นพี่หน่อยทางนู้น นะครับ ทางนู้นทางนู้น สวยๆครับ สวยๆดูรากนะครับ เต็มเลยครับรากนี่พร้อมที่จะลงดิน นะครับทองหลางน้ำก้านแดง ชุดนี้เราส่งไปที่วัดหนองบัวลำพูนะครับ จังหวัดหนองบัวลำพู แล้วก็ส่งไปจังหวัดนครศรีธรรมราช นะครับ แล้วก็จังหวัดนครราชสีมานะครับ วันนี้เราก็ส่งหลายที่นะครับ ได้รอบส่ง นะฮะสังเกตดูนะครับ ก้านแดงทุกต้นนะครับ ก้านแดงทุกต้นสวยงามมากครับ รากดี ครับรากดี นะครับ ตัดครับรากเต็มแล้วก็ตัดครับพี่น้อง เถาวัลย์ก็จะมาอยู่ร่วมกับต้นทองหลาง รักธรรมชาติรักสิ่งแวดล้อมต้องปลูกต้นทองหลางน้ำก้านแดงนะครับ ต้องปลูกต้นทองหลางน้ำก้านแดง เพื่อปรับปรุงบำรุงดิน นะครับก้านแดงทุกกิ่ง ก้านแดงอีกแล้วครับแดงมากแดงจัดๆกันนะเห็นว่าแดงจัดๆกันครับแดงอมม่วงเลยครับเข้มเลยครับ อ๋อนะครับ คือสายพันธุ์ที่ ใช้สำหรับทางการเกษตรผลิตจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจากใบทองหลางนะครับหรือจะไปขยายเชื้อ บี สิบหก ป้องกันกำจัดเชื้อราในโรคพืชในแปลงทุเรียนใน กล้วยเป็นโรคตายพลายนะครับเชื้อฟิวซาเรียมอะไรต่างๆนี้ครับเราก็จะ มีต้นทองหลางนะครับเป็นพืชพี่เลี้ยงแล้วก็เอาใบนะครับไปจัดการได้ ปลูกไว้ริมตลิ่งริมบ่อริมสระนะครับก็จะกัน การพังทลายของตลิ่งได้นะครับ ตรงนี้สวยงามเลยสามกิ่งติดๆเลย ครับรากสวยๆเลยครับ เดี๋ยวเราจะแช่น้ำก่อนส่งให้ลูกค้านะครับ แช่น้ำเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้น กิ่งนี้ก็สวยครับ กิ่งนี้ก็สวยครับ ประโยชน์ ตั้งแต่รากนะครับตั้งแต่รากที่เขาผลิต ปมนะครับเหมือนพืชตระกูลถั่ว นะครับแต่เขาเป็นพืชตระกูลถั่วขนาดยักษ์ก็จะมีปมจะมีแบคทีเรียอยู่เส้นหนึ่งที่ชื่อไรโซเบียมนะครับตรึงธาตุไนโตรเจนจากอากาศนะครับมาไว้ที่ปมรากแล้วก็ปลดปล่อยไปสู่รากพืชต้นใหญ่นะครับต้นใหญ่ต้นเล็กต้นใหญ่ ตัดใบตัดกิ่งมา ทำเป็นปุ๋ยบริเวณรอบทรงพุ่มของพืช หลักของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นทุเรียนกล้วยหอมมะละกอเงาะมังคุดอะไรได้หมดครับในก้านแดงครับสวย นะฮะ สวยนะครับ มนุษย์ปลูกป่าวันนี้ไปปลูกป่ามาสิบกว่าไร่ครับ วันนี้เราก็สร้างป่าทองหลาง ไม้มงคลนะครับปลูกไว้ในบ้าน เดี๋ยวขอข้ามไปฝั่งนู้น อ่าตรงนี้มีกิ่งหนึ่ง หนึ่งกิ่ง สองกิ่ง สวยใหญ่ๆเลยครับกิ่ง แปดสิบเซนอัพนะครับ เราจะบรรจุรังขนาดแปดสิบเซนติเมตรถึงหนึ่งร้อยเซนติเมตรครับ ถ้ายาวเกินอย่างเงี้ยเราก็ต้องตัดปลายออกนะครับเดี๋ยวเขาก็จะแตกกิ่งใหม่ ไม่ต้องกลัวนะครับทองหลางเป็นพืชที่มีความอดทนทนแล้งทนน้ำท่วมขังนะครับน้ำแช่โคลนหลายๆเดือนก็ไม่ใช่ปัญหาครับชอบอีกต่างหากนะครับ
พอยัง